สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการเชื่อมกล้วยน้ำว้าให้เป็นสีแดงสวยๆ ด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ กล้วยหำๆหนึ่งหวี น้ำปูนใส มะนาวหนึ่งลูก เกลือป่นหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งกิโล น้ำเปล่าลิตรครึ่ง และที่ขาดไม่ได้ก็คือหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ เราก็จะมาหั่นกล้วยกันนะคะ โดยเราจะบีบมะนาวลงไปน้ำปูนใสหนึ่งซีกนะคะ กล้วยหนึ่งลูก เราจะหั่นหั่นสี่ชิ้นนะคะ เราจะแช่กล้วยไว้ในน้ำปูนใสสิบนาทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ เราก็มาเริ่มเชื่อมกล้วยกันเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อเลยค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ คนให้น้ำตาลกับเกลือละลายสักนิดนึงนะคะ ใส่กล้วยที่ล้างสะอาดแล้วลงไปเลยนะคะ จากนั้นกดสวิตช์เปิดหม้อหุงข้าวเลยค่ะ เปิดฝาหม้อทิ้งไว้ค่ะ แล้วอย่าคนนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะเละค่ะ สองชั่วโมงแล้วนะคะ เริ่มเริ่มจะเป็นสีแดงๆแล้วค่ะ พอน้ำเริ่มงวด หม้อหุงข้าวก็จะเด้งขึ้นมาเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หม้อนี้ใช้เวลา สองชั่วโมงสี่สิบนาที ลองทำดูนะคะ